วันนี้มีคำถามเข้ามานะคะว่า เมื่อมีใบบอกเลิกสัญญามา เราต้องทำอย่างไร ถ้าไม่มีเงินไปปิดบัญชี วันนี้พี่เอาการทำสัญญาประนีประนอมยอมความตามหลักเกณฑ์ใหม่มาอัปเดตให้ฟังนะคะ จริงๆหลักการนี้นะคะเขาปรับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว แต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ เข้าไปดูหรือว่าอัปเดตนะคะ เดี๋ยวพี่เอามาอัปเดตให้ฟังเนาะ กยศ.ปรับสัญญายอมประนีประนอมในศาลช่วยผู้กู้ที่ถูกฟ้องคดี ขยายเวลาผ่อนชำระ ลดเบี้ยปรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษากยศ.ปรับเงื่อนไขสัญญาประนีประนอมยอมความ โดยมีการขยายเวลา การผ่อนชำระหนี้สูงสุดถึง สิบห้า ปี พร้อมทั้งลดเบี้ยปรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเหลือผู้กู้ที่ถูกดำเนินคดีและมีภาระหนี้คงค้างจำนวนมาก นายชัยณรงค์ กัญจปานันท์ผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เปิดเผยว่ากองทุนได้มีการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ วิธีการเงื่อนไขในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความในศาล เพื่อช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่ค้างชำระหนี้จนถึงขั้นถูกบอกเลิกสัญญา และดำเนินคดีตามกฎหมาย ซึ่งหากผู้กู้ยืมที่ถูกดำเนินคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำสัญญาประนีประนอมยอมความ ที่ศาลกองทุนจะลดเบี้ยปรับให้ในอัตราร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยปรับที่มีอยู่ ณ วันทำสัญญาประนีประนอมยอมความ แต่การลดเบี้ยปรับนั้นมีเงื่อนไขว่าผู้กู้ที่ตกลงทำสัญญาแล้ว จะต้องไม่ผิดนัดชำระงวดใดงวดหนึ่งตั้งแต่ปีที่สองขึ้นไป หากผู้กู้ยืมผิดนัดงวดใดงวดหนึ่ง จะนำส่วนลดเบี้ยปรับกลับมา เป็นหนี้ตามคำพิพากษาทันที ทั้งนี้กองทุนให้โอกาสผู้กู้ในการผ่อนชำระได้สูงสุดไม่เกิน สิบห้า ปีนับตั้งแต่วันทำสัญญาประนีประนอมยอมความ โดยจะได้กี่ปีขึ้นอยู่กับจำนวนทุนทรัพย์นะคะ ก็คือเงินต้นดอกเบี้ยเบี้ยปรับ คงเหลือณวันทำสัญญาประนีประนอมยอมความดังนี้ หนึ่ง ทุนทรัพย์ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น บาท ให้ผ่อนชำระ ไม่เกิน เก้า ปี สอง ทุนทรัพย์มากกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท แต่ไม่เกิน สี่แสน บาท ให้ผ่อนชำระได้ไม่เกิน สิบสอง ปี สาม ทุนทรัพย์มากกว่า สี่แสน บาทขึ้นไป ให้ผ่อนชำระได้ไม่เกิน สิบห้า ปี การเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไข ดังกล่าวเป็นการช่วยเหลือผู้กู้ยืมที่มีหนี้ค้างชำระจำนวนมาก ให้สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ตามความสามารถ ได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องผิดนัดชำระอีก และเป็นการสร้างวินัยให้กับผู้กู้ยืม โดยหลังจากที่ผู้กู้ยืมและผู้ค้ำประกันได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขแล้ว ผู้กู้ยืมจะต้องชำระเงินทุกเดือนตามที่กำหนด ทั้งนี้หากผู้กู้ยืมยังผิดนัดชำระหนี้หรือค้างชำระหนี้อีก นอกจากจะไม่ได้รับส่วนลดเบี้ยปรับแล้ว กองทุนจะทำการบังคับคดีต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นผู้กู้ที่ถูกบอกเลิกสัญญา หรือมีหมายเรียกให้ไปไกล่เกลี่ยที่ศาล ขอให้ผู้กู้ทุกท่านรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะคะ โดยการไปศาลเพื่อปรับสัญญาประนีประนอมยอมความ เพราะการทำสัญญาใหม่ผู้กู้จะได้รับการลดเบี้ยปรับ ร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยปรับทั้งหมดที่เรามีอยู่ และยังได้ยืดระยะเวลาการผ่อนจะได้กี่ปีก็อยู่ที่ยอดหนี้หลังจากลดเบี้ยปรับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว และเมื่อไปไกล่เกลี่ยทำสัญญาใหม่แล้วขอให้ผู้กู้ทุกท่านรักษาวินัยในการผ่อนชำระทุกเดือนจนครบกำหนดสัญญา เพราะถ้าหากผิดนัดชำระอีก เบี้ยปรับที่ลดให้จะถูกนำกลับมารวมในหนี้ และอาจจะถูกดำเนินคดียึดทรัพย์ในกาลต่อไป หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ได้รับหนังสือบอกเลิกสัญญา และกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรดี ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้รับประโยชน์สูงสุด